โอเค อ่าขออภัยห้าทับหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง มีความผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยนะครับ อัดไปได้ครึ่งเดียวมัน มันเกิดการ error นะ อธิบายคร่าวๆ ในสารละลายตัวนี้ครับ เอ็ม จี เอส โอ สี่ อันนี้พูดกับห้าทับหนึ่งเนอะ เอ็ม จี เอส โอ สี่ เนี่ย มันเป็นสารละลาย สารละลายเนี่ยมีน้ำเป็นตัวทำละลาย น้ำมีสองเวอร์ชันก็คือน้ำที่เป็นตัวให้อิเล็กตรอนกับน้ำที่เป็นตัวรับอิเล็กตรอน นะครับ ในกรณีเดียวกันซัลเฟตเนี่ยก็มีอยู่สองแบบเหมือนกันก็คือซัลเฟตที่ให้กับซัลเฟตที่รับนะครับ รู้ได้ไงว่ามันมีสองอันนักเรียนต้องไปดูในตาราง นะครับ ในตารางอ่ะมันจะมี เอส โอ สี่ ที่จ่ายกับ เอส โอ สี่ ที่รับ เพราะฉะนั้นในส่วนที่เป็นแคโทดไม่ได้มีแค่สองอัน ไม่ได้มีแค่ เอ็ม จี สองบวกกับ เอช ทู โอ ที่เป็นตัวรับ แต่ยังมี เอส โอ สี่ สองลบที่เป็นตัวรับด้วยนะครับ เพราะนั้นเวลานักเรียนพิจารณาเลือกก็ต้องให้มันครบ อ่าครบ ทีนี้จะอธิบายอย่างละเอียดในข้อ หนึ่งจุดสอง ก็แล้วกันนะครับ ข้อ หนึ่งจุดสอง จะเป็นสารละลายซิงค์โบรไมด์นะครับซิงค์โบรไมด์ แซด เอ็น บี อาร์ ห้อยสอง นะครับ อันดับแรกนักเรียนก็ต้องเขียน เขียนอะไรก่อน เขียนเซลล์ก่อน เขียนเซลล์อิเล็กโทรไลติกก่อน นะครับ เซลล์อิเล็กโทรไลติกที่เกี่ยวข้องกับการแยกสารละลายซิงค์โบรไมด์อ่ะก็วาดรูปบีกเกอร์เอาสวยๆหน่อย นะครับ อ่าวาดรูป จากนั้นก็ ใส่ขั้วลงไป อันนี้เขาไม่ได้ระบุขั้วแสดงว่าขั้วไม่ไปทำปฏิกิริยาร่วม เวลาออกสอบนักเรียนก็ต้องวาดอย่างนี้นะครับ มีอยู่หนึ่งข้อเนอปลายภาคบอกเลย นะครับ แต่ง่ายกว่านี้ เนาะจากนั้นนักเรียนก็ต่อขั้วไฟฟ้าครับ เข้ากับ แหล่งกำเนิดนะ อ้าวสมมติว่าขั้วบวกไว้ตรงนั้นนี่ นักเรียนจะกลับขั้วก็ได้นะครับ แล้วแต่ อันนี้เป็นขั้วลบอ่า นักเรียนจะเอาบวกไว้นี่ก็ได้ ลบไว้นี่ก็ได้ แต่เวลา ประจุมันเคลื่อนอ่ะ นักเรียนก็ต้องเคลื่อนให้มันถูกนะครับซิงค์โบรไมด์ แซด เอ็น บี อาร์ สอง เจ้าตัวนี้ต้องแตกตัวออกมาใช่ไหมครับ อ่าแตกตัวได้อะไรบ้าง ได้ แซด เอ็น ใช่ไหม แซด เอ็น นี่เป็นบวกหรือเป็นลบประจุ เป็นบวก แซด เอ็น กี่บวกอ่ะให้เดา ดูเนี่ยตัวห้อยนี่ก็เห็นนะ สองบวก นะประจุมันจะไปตัวห้อยอีกตัวหนึ่งแสดงว่า บี อาร์ ต้องเป็นกี่ลบ นั่นเองก็ต้องดูตัวห้อยของ แซด เอ็น บี อาร์ มี กี่ลบอ่ะ บี อาร์ หมู่อะไร ลักษกร บี อาร์ หมู่อย่าง หมู่ เจ็ดอ่าหมู่เจ็ดกี่ลบ อย่าว่าเจ็ดลบนะกี่ลบครับ ลบเดียว ดูนี่ก็ได้ ประจุที่ห้อย แซด เอ็น เนี่ยเป็นหนึ่ง ก็ลบหนึ่ง อ้าวทีนี้ อ้าวใครไปทางไหนเขียนก่อนใครไปทางไหนครับ อันนี้ขั้วบวกอันนี้ขั้วลบ บี อาร์ ต้องมาที่ขั้ว บวก ไปรอจ่าย บี อาร์ ลบนี่นะต้องมาที่ทางนี้ แสดงว่าทางนี้จะต้องเป็นขั้วแอโนดหรือแคโทด พร้อมจ่ายอ่ะ จ่ายนี่คือแอโนดเห็นไหม แซด เอ็น สองบวกต้องมาทางไหน มาทางลบตัวนี้ อันนี้ แซด เอ็น สองบวก มารอรับ รับนี่ก็ต้องเป็นอะไรครับ แคโทดเออข้างหลังมาแคโทดแคโทดแคโทด อ่า ทีนี้มันเป็นสารละลายครับ สารละลายนี่มันก็จะต้องมีอะไรเป็นตัวทำละลาย มีน้ำ อ่าก็จะเป็น เอช ทู โอ เอช ทู โอ ต้องเป็น เอช ทู โอ ที่จ่าย และครั้งนี้ก็จะต้องมี เอช ทู โอ ที่เป็นตัวรับ น้ำนี่มีสองแบบคือน้ำที่จ่ายกับน้ำที่รับนะครับ หมดละ ไป แอบดูในตารางพบว่าไม่มีเวอร์ชั่นที่ ได้สองอย่างเหมือนน้ำอีกแล้วในตัวนี้ นะครับ จ่ายก็จ่ายรับก็ รับไม่มีสามารถทั้งจ่ายทั้งรับเหมือนน้ำไม่เหมือนกับซัลเฟตเมื่อกี้ซัลเฟตจ่ายก็ได้รับก็ได้นะครับ มันเหมือนเป็นใบเนาะจ่ายก็ได้รับก็ได้ สองขั้ว อ่ะ นั่นเดี๋ยวก็ไปดูตารางครับแอโนด อ่ะทีนี้ถ้าเราขี้เกียจเขียนยาวๆอย่างเงี้ยครับ เราขี้เกียจเขียนยาวๆอย่างนี้นะ นักเรียนก็อาจจะไปแอบดูค่า อี ศูนย์ ของมันก็ได้แต่ถ้านักเรียนไม่มั่นใจเพื่อความชัวร์ก็ลองเขียนดูก็แล้วกันเพราะนั้นที่แอโนดเกิดปฏิกิริยาอะไรได้บ้าง อ่าที่แอโนดเกิดปฏิกิริยาอะไรได้บ้าง คือ บี อาร์ ที่เป็นตัวจ่ายใช่ไหม นักเรียนก็ไปเซาะ บี อาร์ ที่เป็นตัวจ่าย นะครับ บี อาร์ ที่เป็นตัวจ่ายนะ เราก็จะดูว่าข้างนี้เป็น บี อาร์ ห้อยอะไร บี อาร์ ที่เป็นตัวจ่าย จ่ายอิเล็กตรอน เอาลบจ่ายไปนี่ต้องดูลบที่อยู่เนี่ย ใช่ไหมครับ มีนี่ตัวหนึ่งนะเห็นไหม มีอีกไหมลองดู โมดตารางกวาดสายตาอันเป็น เหยี่ยวของเธอมีไหม บี อาร์ ไม่มีแล้วแสดงว่า บี อาร์ มีแค่ หนึ่งตัวอย่างไร แต่เวลาสอบนี่ครูจะไม่เอาผืนใหญ่นี่ให้นะเอาเฉพาะที่ได้ใช้ไปให้ หยิบมาใส่ได้เลย นะแต่นี่เราต้องดูหน่อยอ้าว บี อาร์ ใช้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้อ้าว บี อาร์ จ่าย เราต้องกลับสมการใช่ไหม ถูกไหม จ่ายเนี่ยอิเล็กตรอนต้องอยู่ทางไหน ขวารับซ้ายจ่ายขวา นึกออกรับซ้ายจ่ายขวาอ้าวเพราะนั้นก็จะได้อะไรครับ สอง บี อาร์ ลบ ปิ้นเปิ้ลปิ้นปิ้นมัน เอ คิว กลายเป็นอะไรครับ บี อาร์ ห้อยสองนักเรียนเห็นไหมตัวห้อยสองไม่จำเป็นต้องเป็นแก๊สอย่างเดียวเท่านั้นแต่สามารถเป็นของเหลวได้มีสองตัว ก็คือโบรมีนก็คือ บี อาร์ เนี่ยกับไอโอดีน บางทีก็เป็นแก๊สบางทีก็เป็นของเหลวแล้วแต่เขาจะให้มานะครับ อ่า บี อาร์ ห้อยสองอันนี้เป็นของเหลว บวกอะไรครับ สองอิเล็กตรอนอันนี้เปิ้ลฮ้องว่า บี อาร์ จ่ายเห็นไหม บี อาร์ ลบจ่ายอ่ะ อี ศูนย์ไปเท่าไหร่ บวก หนึ่งจุด ศูนย์เจ็ด อีกตัวหนึ่งคือน้ำ น้ำจ่าย ตัวไหนน้ำจ่าย คือตัวนี้ เริ่มดูออกเนาะน้ำ อยู่ขวามือแล้วก็จ่ายอิเล็กตรอนเอ้ยไม่ใช่ตัวนี้ตัวนี้เป็น ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ต้องอีกตัวหนึ่งตึ๊ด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 มีไหนล่ะน้ำจ่ายอ่ะ อันนี้มีหลายอันแล้วไป นี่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 อันนี้น้ำจ่าย เนาะ จ่ายแล้วมันก็จะได้ออกซิเจนกับไฮโดรเจนอ่ะ อ่ะ ได้อะไรครับ สอง เอช ทู โอ อย่าไปเอาที่มันมีไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์มานะครับ ได้เป็น โอ สอง บวกอะไรครับ ซี เอช บวก บวก C อิเล็กตรอน อี ศูนย์ บวก หนึ่งจุดสองสาม ถ้าทำบ่อยๆเนี่ยจะเซียนเลยนะเนี่ยเรื่องนี้อ่ะ มีสองอัน เลือกครับใครเป็นตัวจ่าย บี อาร์ หรือ น้ำจ่าย บี อาร์ จ่ายเพราะว่าอะไรครับ อี ศูนย์ มันน้อยกว่าจองไว้ ต่อไปที่แคโทดครับ อ่าที่แคโทดนะ ซิงค์ อ่าแคโทดคือการรับ นักเรียนก็ดูซิงค์ที่รับ ด้วยความเร็ว มันจะอยู่ทางด้านหลังเนี่ยมันเป็น มันเป็นโลหะ โลหะนี่มันชอบ ความจริงโลหะนี่มันชอบจ่ายอิเล็กตรอนนะแต่มันมันถูกบังคับอ่ะมันถูกบังคับให้รับอ่ะ เพิ่นจ่ายจะดีมันถูกบังคับให้รับ แซด เอ็น อะไรครับ สองบวก บวกอะไร นี่ซิงค์รับ สองอิเล็กตรอน กลายไปเป็น แซด เอ็น อ่า อี ศูนย์ ศูนย์ลบลบหรือเปล่า ลบศูนย์จุด เจ็ด หก นะครับเนี่ย ลบศูนย์จุดเจ็ดหก อ้าวต่อไปครับอีกตัวหนึ่งที่รับได้คือน้ำ อ่าน้ำรับครับ สอง เอช ทู โอ น้ำรับอยู่ไหน นี่ น้ำรับอยู่นี่ สอง เอช ทู โอ บวกอะไรครับ บวกสองอิเล็กตรอน กลายไปเป็น H ห้อยสอง บวกสอง โอ เอช ลบ E ศูนย์เท่ากับ ลบศูนย์จุดแปดสาม อ้าวใครรับได้ดีที่สุด แซด เอ็น รับได้ดีที่สุดเพราะค่า อี ศูนย์ มันเป็นไงครับ มันมากกว่าเอออีกาได้ยินเสียงข้างหลังนี่ชื่นใจนี่ อันนี้จ่ายอันนี้ รับ อ้าว ดูซิ เอาลีเอา เขียนให้มันเห็นชัดๆเพราะนั้น ปฏิกิริยาที่แอโนด จะเป็นของใคร บี อาร์ สอง บี อาร์ เป็น บี อาร์ สอง ลอกลงมาครับ และที่แคโทดครับ คือ แซด เอ็น บวกสองอิเล็กตรอน กลายเป็น แซด เอ็น เอส รีดอกครับ รวมกันได้ได้เลยหรือเปล่า ได้เลยเพราะอะไรครับ อ่าอิเล็กตรอนเท่ากันละตรึดอันนี้ข้อนี้ง่าย ข้อสอบปลายภาคจะง่ายๆง่ายกว่านี้อีก จริง อ้าว สอง บี อาร์ ลบ บวกอะไรครับ แซด เอ็น สองบวก ได้เป็น บี อาร์ ห้อยสอง บวกอะไรครับ แซด เอ็น เอส แน่ มีใครสงสัยไหมว่าทำไมครูนี่อย่างอิเล็กตรอนอยู่ข้างเพนี่อย่างอิเล็กตรอนอยู่ข้างนี้อย่าสงสัยไหม อิเล็กตรอนอยู่ข้างขวา แสดงว่ามันเป็นแอโนดมันจ่าย รับซ้ายจ่ายขวา แคโทดมันรับอิเล็กตรอนต้องอยู่ทางด้าน ซ้าย โอเคไหมครับเออ ถ้าในตารางเนี่ยมันเป็นตาราง reduction เวลาเอามาเขียนเป็นแอโนดนักเรียนต้องกลับ นักเรียนต้องกลับสมการกลับสมการแต่ไม่ไปจัดการอะไรกับค่าตัวเลขเลยนะครับค่าตัวเลขยังคงเหมือนเดิมอย่าไปยุ่งกับมัน อ่ะ หา อี ศูนย์ ครับ E แคโทด ลบ E แอโนด อ้าว เอา E แคโทดมา แคโทดคือซิงค์ ตึ๊ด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 ลบเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดเจ็ดหก เครื่องหมายลบของเขาจากสมการนะครับไม่ต้องไปยุ่งเปิ้ล ลบด้วย E แอโนดครับโบรมีน หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด เห็นไหม กลายเป็น ลบ หนึ่งจุด ลบจุดศูนย์เจ็ดแล้วก็ลบหนึ่งจุดศูนย์เจ็ดนะ ก็เอามาบวกกันนั่นเองติดลบ ลบหนึ่งจุดแปด สาม นั่นหมายความว่าถ้าต้องการให้ปฏิกิริยานี้เกิดจะต้องให้ความต่างศักย์ไฟฟ้าเข้าไปมากกว่า หนึ่งจุดแปดสาม ถึงจะเกิดขึ้นได้ อย่างเงี้ยนักเรียนมันจะมาช้าตรงนี้เท่านั้นเองคือตอนคัดเลือกเนี่ย นะครับแต่นักเรียนต้องรู้ตั้งแต่แรกว่าอะไรจะไปที่ไหน ใครไปจ่ายก็เป็นแอโนดใครไปรับก็ต้องเป็น แคโทด โอเคเนาะ อ่าหมดเวลาพอดีเพราะฉะนั้นแล้ว ข้อที่เหลือนักเรียนลองไปทำดูนะครับข้อที่เหลือไม่มีคำนวณ นะเป็นทฤษฎีโอเคนะครับ